สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ อมตะนิทาน สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง ชะตากรรมเศรษฐี ชะตากรรมหมายถึงเหตุหรือว่าความเป็นไปที่เกิดขึ้นจากผลแห่งการทำดีหรือว่าทำชั่วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคำนี้จะใช้พูดถึงเฉพาะเหตุหรือว่าความเป็นไปในทางที่ไม่ดีเช่นใช้ว่ามันเป็นชะตากรรมของบ้านเมือง เขาทำไว้อย่างนี้ก็ต้องรับชะตากรรมนั้นไปคนที่ทำกรรมไว้โดยเฉพาะกรรมชั่วอันเป็นบาปเป็นทุจริต ก็ย่อมได้รับผลเช่นนั้น ก็คือย่อมได้รับชะตากรรมหรือว่ามีชะตากรรมเป็นอย่างนั้นอย่างที่รู้กันว่าทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วนั่นแหละ กรรมชั่วนั้นอาจทำไว้ในชาติก่อนแล้วตามมาให้ผลก็ได้ หรือทำในชาตินี้แต่ทำล่วงเลยมาแล้วหลายปีก็ได้ กรรมอย่างนี้เรียกว่าเป็นกรรมเก่าหรือเป็นอดีตกรรม อำนาจของกรรมเก่าเช่นนี้แหละ ที่ส่งผลให้ผู้ทำได้รับชะตากรรมอย่างไม่คาดคิดแก้ไขอะไรไม่ได้ ต้องเป็นไปตามอย่างนั้นอย่างนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ นอกจากได้สติ เกิดจิตสำนึกขึ้นมาแล้วก็แก้ไขปรับปรุงการกระทำใหม่ๆโดยทำกรรมใหม่ซึ่งเป็นกรรมดีขึ้นมาเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆก็จะทำให้กรรมเก่านั้นอ่อนแอกำลังลงหรือหมดกำลังลงไปก็ได้ก็จะเป็นการพ้นจากอำนาจของชะตากรรมเก่านั้นแล้วก็ได้รับผลแห่งกรรมใหม่ ที่ทำเพิ่มพูนไว้ต่อไป เรื่องชะตากรรมนี้อาจไม่เป็นที่ยอมรับหรือว่าไม่สนใจที่จะรับรู้ของคนเราโดยทั่วๆไป แต่จะยอมรับหรือไม่ยอมรับอย่างไรก็ตามมิใช่ประเด็นที่จะทำให้รอดพ้นจากชะตากรรมไปได้ย่อมเป็นไปตามเช่นนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียว อย่างเช่น บางคนเกิดมาในตระกูลที่สูงศักดิ์มีฐานะมั่นคงมีทั้งจิตใจงดงามมีความสมบูรณ์พูนสุขทุกอย่างแต่มีรูปร่างพิการไม่สวยงามหรือมีร่างกายที่อ่อนแอเป็นรังของเชื้อโรคต่างๆอันนั้นก็นับได้ว่าเป็นชะตากรรมของเขา หรืออย่างบางคนมีสติปัญญาดีฉลาดรูปร่างก็ดีคล่องแคล่วว่องไว แต่เกิดมามีฐานะยากจนมีชีวิตอยู่อย่างลำบากลำบนยากเข็ญ แม้จะดิ้นรนขวนขวายทำมาหากินอย่างสุดเหวี่ยง ก็ยังไม่พ้นความลำบากนั้นไปได้ แม้จะมีรายได้ดี แม้จะประหยัดอดออมเต็มที่แล้ว แต่ก็มีเหตุต้องใช้ต้องจ่ายที่จำเป็นมากมายเดี๋ยวเรื่องนั้นเรื่องนี้มากมายตามมาจนชักหน้าไม่ถึงหลัง อันนี้ก็เป็นเรื่องของชะตากรรมเหมือนกัน ชะตากรรมก็คือความเป็นไปอันเป็นวงเวียนชีวิตเช่นนี้เกิดขึ้นเพราะอำนาจของกรรมทั้งสิ้น ในสมัยพุทธกาลนั้นมีเศรษฐีคนหนึ่งมีทรัพย์สินมากมาย แสดงว่ามีกรรมดีที่เคยทำมา จึงส่งผลให้เกิดมา แล้วก็มีบุญได้รับมรดกจากบรรพบุรุษมากมาย ซึ่งควรจะมีชีวิตอยู่อย่างสงบและก็มีความสุขสบาย แต่เศรษฐีคนนั้นมีชะตากรรมอันเป็นกรรมเก่าที่เคยทำไว้ก็ทำให้ดำรงชีวิตอยู่อย่างอนาถาไม่ได้ใช้ทรัพย์สินให้คุ้มค่าในเรื่องกินก็ไม่ยอมกินอาหารชั้นดีเรื่องเครื่องนุ่งห่มก็ใช้เสื้อผ้าระดับต่ำๆไม่ยอมใช้เสื้อผ้าชั้นดีไปไหนก็มีแต่ยานพาหนะเก่าๆ จะบอกว่าเขาประหยัดอดออมก็คงไม่ใช่จะว่าเขามีจิตใจงดงามไม่ยอมให้สิ้นเปลืองทรัพย์ของบรรพบุรุษก็ไม่ใช่ ข้อนี้ท่านกล่าวไว้แน่นอนเลยว่าเพราะเป็นชะตากรรม เป็นกรรมเก่าที่เคยทำมาส่งผลให้เกิดมาแล้วเนี่ยไม่อาจจะใช้ทรัพย์ได้ เพราะจิตใจมีความตระหนี่เสียดาย ยอมทุกข์ลำบากเพราะกรรมบังคับให้ต้องทนอย่างนั้น ไม่ใช่แต่จะใช้ชีวิตอย่างอัตคัดเท่านั้นเพราะชะตากรรมที่เคยทำมานั้นทำให้เศรษฐีนั้นไม่มีบุตรสืบตระกูลอีกต่างหาก จึงเมื่อตายไปแล้วก็ไม่มีผู้สืบทอดมรดกทรัพย์สมบัติต่างๆก็ตกเป็นของหลวงไปโดยปริยาย เป็นเรื่องเหลือเชื่อ คนที่มีฐานะระดับเศรษฐีจะมีความเป็นอยู่ที่ลำบากอย่างนั้น ทั้งที่ไม่ได้ยากแค้นอะไรเลย แต่เพราะชะตากรรมบันดาลให้เป็นไปทำให้ชีวิตนั้นต้องเป็นไปอย่างอัตคัด อย่างไม่น่าเชื่อทั้งไม่มีบุตรที่จะรับมรดกสืบต่อนับเป็นชะตากรรมที่เลวร้ายยิ่งนักเพราะเป็นเรื่องเหลือเชื่อเรื่องหนึ่งท่านจึงบันทึกเป็นหลักฐานไว้ในคัมภีร์ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่เมืองสาวัตถีคหบดีผู้เป็นเศรษฐีคนหนึ่งในเมืองสาวัตถีได้ถึงแก่กรรมลง แต่คหบดีนั้นไม่มีบุตรสืบตระกูล พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงตรัสถามเหล่าข้าราชบริพารว่า สมบัติของตระกูลที่ไม่มีบุตรสืบตระกูลย่อมตกเป็นของใคร เมื่อทรงได้รับคำตอบว่าตกเป็นของหลวง จึงทรงให้ขนสมบัติจากบ้านของคหบดีคนนั้นมายังพระคลังหลวงใช้เวลาขนอยู่7 วันจึงหมด เมื่อขนสมบัติหมดแล้วเนี่ยได้เสด็จไปที่วัดเชตวันเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคมแล้วประทับนั่งเมื่อพระพุทธองค์ตรัสถามถึงเหตุที่เสด็จมาแต่ยังวัน ก็กราบทูลว่าคหบดีในเมืองนี้คนหนึ่งได้ถึงแก่กรรมลง แต่ตระกูลนั้นไม่มีบุตร สมบัติย่อมตกเป็นของหลวง จึงให้ขนสมบัติเข้าไปในท้องพระคลังหลวง เฉพาะเงินอย่างเดียวก็ถึง10 ล้านกหาปณะ รูปิยะอย่างอื่นนั้นเหลือขนานับ แต่คหบดีผู้เป็นเศรษฐีนั้น ดำรงชีวิตอย่างอนาถา คือของกินก็กินแต่ข้าวปลายเกลียน กับน้ำส้มพะอุ่ม เสื้อผ้าก็เป็นเศษผ้าป่านที่เย็บติดกันเป็น3 ชิ้น ยานพาหนะก็เป็นรถเก่าๆกั้นร่มด้วยใบไม้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่าข้อนี้เป็นอย่างนั้นมหาบพิตรเรื่องนี้มีมาแล้วในอดีตกาลคือ คหบดีผู้เป็นเศรษฐีนั้น ได้สั่งให้จัดบิณฑบาตถวายพระปัจเจกพุทธเจ้านามว่าตะคระสิขี แล้วก็ลุกจากที่นั่งออกไป แท้จริงแล้วคหบดีนั้นเป็นผู้ไม่มีศรัทธาและก็ไม่ฉลาด ส่วนภรรยาของเขานั้นเป็นคนที่มีศรัทธา เมื่อได้ยินดังนั้นก็คิดว่านานทีเดียวจึงจะได้ยินคำว่า จงให้จากสามี วันนี้เราได้มีโอกาสทำบุญแล้ว แล้วก็จัดอาหารอันประณีตใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้า คหบดีกลับมาแล้วเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าจึงถามว่าท่านได้อะไรบ้างแล้วจับบาตรดู เห็นบิณฑบาตประณีตเต็มบาตร ก็มีความเดือดร้อนใจด้วยความเสียดาย คิดว่าพวกทาสหรือกรรมกรได้กินอาหารนี้ยังจะดีกว่าเพราะพวกเขากินแล้วก็ทำงานให้เรา แต่สมณะนี้กินแล้วก็นอนไม่ได้ทำประโยชน์อะไรบิณฑบาตของเราชิบหายเสียแล้ว นอกจากนั้นคหบดีนี้ก็เคยฆ่าลูกชายคนหนึ่งของพี่ชายตายไปเพราะเหตุหวงสมบัติ ฟังว่าเด็กนั้นจับนิ้วมือคหบดีผู้เป็นอานั้นเที่ยวไปพร้อมพูดว่า รถคันนี้เป็นของคุณพ่อ โคก็เหมือนกันคหบดีได้ยินเข้าก็คิดว่าตอนนี้เป็นเด็กยังกล่าวอย่างนี้ก่อนต่อไปเมื่อโตขึ้นใครจะห้ามได้ คิดแล้วก็นำเด็กเข้าไปในป่า จับเด็กนั้นหักคอจนเสียชีวิตไปแล้วก็ทิ้งไว้ในป่านั้น ดูก่อนมหาบพิตรด้วยผลแห่งกรรมที่คหบดีนั้นสั่งให้จัดบิณฑบาตถวายพระตาคระสิขีปัจเจกพุทธเจ้า เขาได้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์7 ครั้งด้วยผลอันเหลือเศษของกรรมนั้นเขาได้ครองความเป็นเศรษฐีในเมืองสาวัตถีนี้ถึง7 ครั้ง ดูก่อนมหาบพิตร ด้วยผลแห่งกรรมที่คหบดีนั้นถวายบิณฑบาตแล้ว ภายหลังได้มีความเดือดร้อนใจด้วยความเสียดายของบิณฑบาตที่ทาสหรือกรรมกรบริโภคยังจะดีกว่าจิตของเขาจึงไม่น้อมไปเพื่อบริโภคอาหารชั้นดีจิตของเขาจึงไม่น้อมไปเพื่อใช้ผ้าเครื่องนุ่งห่มชั้นดีจิตของเขาจึงไม่น้อมไปเพื่อใช้ยานพาหนะชั้นดี จิตของเขาจึงไม่น้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าชั้นดี ดูก่อนมหาบพิตรก็ด้วยผลแห่งกรรมที่คหบดีนั้นปลิดชีพลูกชายโทนของพี่ชายเพราะเหตุแห่งทรัพย์สมบัตินั้น เขาได้หมกไหม้อยู่ในนรกหลายพันหลายแสนปี ด้วยผลอันเหลือเศษแห่งกรรมนั้นนั่นแหละทรัพย์สมบัติซึ่งไม่มีบุตรรับมรดกของเขาจึงถูกขนเข้าพระคลังหลวงเป็นครั้งที่เจ็ด ก็แลบุญเก่าของคหบดีนั้นหมดสิ้นแล้วและบุญใหม่ก็ไม่ได้สั่งสมไว้ ดูก่อนมหาบพิตรก็ในวันนี้คหบดีนั้นกำลังหมกไหมอยู่ในมหาลุโลวะนรก พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสดับเรื่องแล้วกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าน่าอัศจรรย์นี่เป็นกรรมอันหนักคหบดีนั้นเมื่อโภคสมบัติประมาณเท่านี้มีอยู่ แต่ไม่ใช้สอยด้วยตัวเองเลยหรือพระพุทธเจ้าเช่นกับพระองค์ประทับอยู่ในวิหารใกล้ๆก็มิได้ทำบุญอะไรเลย พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า จริงเช่นนั้นมหาบพิตรชื่อว่าบุคคลผู้มีปัญญาด้อยได้โภคะทั้งหลายแล้วย่อมไม่แสวงหานิพพาน อันหนึ่ง ตัณหาซึ่งเกิดขึ้นเพราะอาศัยโภคะทั้งหลายย่อมฆ่าคนเหล่านั้นสิ้นกาลนาน ดังนี้แล้วได้ตรัสพระคาถานี้ว่า โภคสมบัติทั้งหลายย่อมฆ่าคนมีปัญญาสามได้ แต่ฆ่าผู้แสวงหาฝั่งพระนิพพานหาได้ไม่ คนมีปัญญาสามย่อมฆ่าตัวเองเหมือนฆ่าคนอื่นๆเพราะความอยากในโภคสมบัตินั่นเอง ทั้งหมดนั้นคือเรื่องของชะตากรรมเศรษฐี สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง เมื่อฟังบทความนี้จบลงแล้ว ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อให้ธรรมะเป็นทานด้วยเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ